สวัสดีจ้า อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิมเด้อค่ะเด้อ เพิ่มเติมคือมา พามาชมสวนบวบจ้า สวนบวบหอมของเราค่ะ กำลังเป็นหน่วยค่ะ กำลังออกลูกเป็นหน่วย ออกหมากออกผลอย่างสวยงามเลย บวบหอมเด้อค่ะเด้อ บวบหอม สวยงามมากจ้า บวบหอม ทำอาหารได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ กำลังสวยงาม ออกหมากออกผล บวบหอมจ้า บวบหอม ต้องเด็ดใบออก เป็นทุกข้อ เป็นทุก บวบ สะออนมีแต่ลูกบวบกำลังทำแกงทำอ่อมดี อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินแบบนี้ล่ะพี่น้องเฮา บวบหอมกำลังผัดแซ่บพี่น้อง ผัดก็แซ่บ นึ่งก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ หอม เป็นบวบหอม ตามประสาบ้านเฮา ปลูกอยู่ปลูกกิน ปลูกพริก เขือ บวบ แตง ถั่ว ตกหน้าแล้งมาเฮาก็มาปลูกอยู่ปลูกกิน นี่คือวิถีของคนบ้านนอกบ้านนาเนาะค่ะเนาะ สาวอรบ้านนาก็เฮ็ดแบบนี้มาแต่พ่อแต่แม่พาทำมาพู้นล่ะค่ะ วิดจากหน้าฝนมา เข้ามาหาหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เริ่มปลูกผัก ปลูกอยู่ปลูกกิน พอบ่ได้ซื้อกินเนาะค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติไปนำพร้อม อยู่แบบมีความสุข อยู่จั่งใดอยู่ให้มีความสุขก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ ยามแลงเนาะ ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้า เฮาก็มาอยู่กับฮั้วกับสวนแบบนี้ล่ะจ้า หน้าฝนปลูกบวบบ่เป็นหน่วยเด้อพี่น้อง หน้าฝนบวบบ่เป็นลูกจ้ะ บวบจะเป็นช่วงหน้าหนาว อันนี้คือแถวบ้านสาวอรบ้านนา ปลูกเบิ่งเนาะ ลองปลูกเบิ่งว่ามันจะแม่นคือเพิ่นเว้าบ่ว่าซั่น แม่นอีหลีพี่น้อง หน้าฝนงามงาม แต่ดอกเป็นดอกมาบ่จับหน่วยค่ะ บ่จับหน่วย ตกหน้าหนาวมาเนี่ย หน้าหนาวมันจะมีหมอกนำเนาะ อากาศจะชื้นแหน่ก็เลยหมากเยอะ หมากเยอะพอสมควร พอประมาณจ้ะ เฮาก็จะเด็ดใบออกนำเด้อ เห็นว่าจั่งซี้นะ เด็ดใบทุกวันเด้อค่ะเด้อ เด็ดใบเด็ดยอดให้แตก ให้แตกออก เป็นทุกข้อเลยเด้อ เก็บทุกวันจ้ะ พี่น้องมาหามายามเฮาก็ได้เก็บให้เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ซื้อกิน ปลูกไว้ เหลือกินเฮาก็ขายไปซั้นล่ะ เล็กๆ น้อยๆ เนาะ พอซื้อผงชูรสน้ำปลา ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวอรบ้านนาเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า